สวัสดีครับบ่าวปอนบ้านใต้นะครับ มีคนถามเข้ามาว่า ทุเรียนนี้ ต้องฉีดยา กี่วันที สำหรับทุเรียนเล็กแล้วนี่ตั้งโปรแกรมไว้ได้เลยว่าสิบวัน ฉีดทีหนึ่ง แต่ทุเรียนใหญ่นี้สำหรับผมไม่มีโปรแกรมครับ ผมดูช่วงจังหวะใบ ถ้าว่าใบอ่อนก็ฉีดที่ตะกิดแต่ถ้ามีใบแก่ก็หลากได้เป็นสิบห้าวัน หรือว่ายี่สิบวัน ฉีดครั้งหนึ่ง แล้วถึงจังหวะใบที่เขาบอกว่าจังหวะใบนี่มันอยู่บนพืช ฉีดช่วงจังหวะใบฉีดช่วงไหน เดี๋ยวผมพาไปดู สำหรับเพียแล้วนะครับนะเป็นเพียไฟว่าเพียจักจั่นเพียไก่แจ้พวกนี้ ไอเพียจักจั่นนี่ตัวนี้จะลายว่าเผือน ถ้าว่ามันมันข้าวแล้วนี่คือใบจะหลวงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถึงเวลาเราฉีดยาเนี่ยเราต้องฉีดช่วง หางปลาทูครับต้องฉีดช่วงนี้ถ้าถ้าเกิดว่าผ่อนช่วงนี้ไปแล้ว ฉีดมันพืชก็ไม่อยู่แล้วถึงเวลาฉีดนี่ ต้องซ้ำครับไม่ไม่เกินเจ็ดวันนี่ต้องซ้ำทีนึง ต้องซ้ำอีกครั้งถ้าไม่ซ้ำก็ไม่อยู่ครับยาเถบก็ไม่อยู่ ช่วงนี้แหละครับช่วงหางปลาทู และในแปลงถ้าเป็นช่วงหางปลาทูสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือลงมือฉีดได้เลย ป้องกันได้เลย พอถ้าว่าหักผ่อนระยะนี้แล้วก็ เอาไม่อยู่ครับ ฉีดเป็นพืชก็ไม่อยู่ต่อให้อาบก็ไม่อยู่ ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับของของผมอาจจะไม่ดีที่สุดแต่ก็เป็นแนวทางของผมก็เอาไปปรับปรับใช้กันดูในบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่องการขยายใบ ต้องขยายช่วงไหน อยากทำให้ใบใหญ่นี่ต้องทำมันพืช เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดให้ฟังครับ